เมื่อมองพี่มังนารา ยืน น้ำตา ไหลร่วง
อย่าให้น้องกระหม่อมฉันผอมนะพระเจ้าค่ะ มันจะผิดรูปร่างพี่และน้อง ห้ามผอมเป็นอันขาด
ท่านดูแลสุขภาพด้วย
พี่ นั้นไม่ ต้องห่วง พี่ไม่ ต้องห่วงโมโห แพทยา ข้าให้สัญญา จะดูแลแพทยาให้เป็นอย่างดี
สัญญาแล้วนะ
ให้สัญญา
มึงไปกับเขาหรือเปล่า
ไม่ต้อง
กูอยากจะร้องมั่งร้องไม่ได้เลยไป อยากร้องเหมือนลิเกทางเหนือมั่งเลย
บอกพี่มัง นาลา
พี่ชายเขาห่วงหน้าดู
อย่าเรียกคำว่า เฉลย
กระหม่อมฉันให้สัญญาพระเจ้าค่ะ
รู้แล้ว
ไม่ว่าใครใคร ห้ามเอ่ย ฟังคำเฉลย นะพี่โจ
พี่โจ
พี่
ได้น้องนกไม่เป็นไร
น้องจะไปแล้วนะ
โชคดีน้องนก
พี่โจ
ว่าไงน้องนก
พี่โจ
พี่ไม่เป็นไรหรอกพี่พี่ไม่แคร์พี่โอเค
โอกาสหน้าเราค่อยโตตงกันใหม่นะ
อะไรของมึงเนี่ยโตตองเนี่ย
จะฮกเหลนกันพี่น้อง
หนักเข้าไป
เมื่อนึกถึงบ้าน นึกถึงห้อง ผมอยากจะร้องไห้โฮง
น้องนก
พี่โจไปก่อนนะพี่
น้องนก
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
บ๊ายบาย
ไอ้คน